สวัสดีจ้าลุงซื้ออย่างจ้า
สวัสดีครับ ลุงสมจิตครับ
อ๋อลุงสมจิต ตอนนี้เฮาอยู่อำเภออย่างคะ
อำเภอเมืองครับ
จังหวัด
ชัยภูมิ
ตำบล
ห้วยต้อนครับ
ห้วยต้อน อ๋อ
ครับ
ตอนนี้เฮาก็อยู่ที่ไร่มันของลุง อันมีมีพื้นที่จักไร่ค่ะ
พื้นที่อยู่นี่อยู่สิบสองไร่ครับ
สิบสองไร่
ครับ
อ๋อ ก่อนใส่ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะก่อนใส่ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะอัน อันมันเป็นแนวใดค่ะ
ก่อนที่ใส่แต่ก่อนมันมันบ่งามปานนี้ครับ พอได้ใส่แล้วพอขีดพอสองเที่ยสามเที่ยเที่ยสามเนี่ยพอเลยนี่ครับเนี่ย
อ๋อ อ๋อ ตอนตอนนี้ไร่ไร่มันอายุจักจักเดือนแล้วค่ะ
มัน อยู่สามเดือนนะครับ เนี่ย
สามเดือน
ครับ
อ๋อ สามเดือนแล้วแล้วใส่แล้วพอใจบ่คะ
พอใจครับพอใจหลายเลยครับเนี่ย
แล้วสิใส่ต่อไปบ่คะ
ใส่ไปเรื่อยไปเรื่อยๆครับ
อ๋อ แล้วสิแนะนำคนต่อบ่ค่ะ
ครับแนะนำให้มาใส่น้ำกันรถนะครับเนี่ย
อ๋อ อ๋อกะโอเคเด้อค่ะ เพราะว่าตอนนี้ก็อยู่ที่จังหวัดชัยภูมิกับแบบว่า ลุงกับแบบว่าใส่ครั้งแรกกับประทับใจหลายหลายค่ะ ทุกคนก็อยากให้
ครับ
อ่า ลองเบิ่งค่ะ เพราะว่างามอีหลีค่ะ แค่สามเดือนเด้อค่ะ โอ้โหเนี่ยสามเดือนก็เท่าเอวแล้วค่ะ แบบว่า อ่ามันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ยอดเยี่ยมอีหลีค่ะ การันตีจากคุณลุงได้เลยค่ะเยี่ยมค่ะ
ครับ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  เยี่ยมครับเยี่ยมเยี่ยม